รวมสามอนุพันธ์ของวิตามินซีเข้มข้นครบจบในขวดเดียว
สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วในคลิปนี้เนาะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดจิ้มจุ่มกินหรือว่าแจ่วฮ้อนแบบง่ายๆค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปตามด้วยผงปรุงรสจ้า ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้า แล้วก็ใส่ถุงมือขยำให้น้ำตาลละลายเลยจ้า น้ำตาลละลายดีแล้วตอกไข่ลงไปหนึ่งลูกนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วจั่งมาเบิ่งกันจ้า ลำดับต่อไปมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยจ้า ตามด้วยผงนัวสักเล็กน้อยจ้า เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟอ่อนเคี่ยวจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างละลายให้ดีจ้า เคี่ยวเสร็จแล้วไปพักไว้ให้เย็นก่อนเด้อจ้า ลำดับต่อไปมาต้มน้ำซุปกันจ้า ใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้ลงไป หอมแดง แล้วก็เป็นหัวไชเท้านะคะ แล้วก็รากผักชีลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็รสดีสักเล็กน้อยจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ต้มให้เดือดจ้า ลำดับต่อไปมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วของเราต่อค่ะ ที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเนาะ เราก็จะมาปรุงรสกันเพิ่มค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วจ้า แล้วก็พริกป่นจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วคนโคเลให้เข้ากันจ้า เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้มแจ่วของเราเป็นแจ่วมะขามค่ะ เอาไปกินไว้กับหมูย่างหรือว่าจะเป็นคอหมูย่างก็แซ่บคือกันค่ะ ลองไปเฮ็ดตามกันเบิ่งแบบง่ายๆเลยจ้า ตัดภาพมาเบิ่งน้ำซุปของเราก็เดือดได้ที่แล้วก็ปิดไฟจ้า เมนูจิ้มจุ่มหรือแจ่วฮ้อนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็สิกินกับตับหมู แล้วก็จะมีหมูที่เราได้หมักทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็สิมีวุ้นเส้นกับน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็สิมีผักต่างๆที่เราชอบตามใจชอบเลย ผู้ใดสิกินผักหยังก็ได้เนาะ มื้อนี้เราก็ใส่หม้อไฟฟ้าแทนหม้อดินในการกินจิ้มจุ่มค่ะ มื้อนี้ถอยหม้อมาใหม่เป็นยี่ห้อของ Simplus ค่ะ เป็นหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์สามารถปิ้งหรือว่าต้มก็ได้ค่ะ ครบจบในตัวเดียวนะ บ่ว่าเราสิย่างเป็นหมูกระทะหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นชาบูก็สามารถเฮ็ดกินได้นะคะ แบบว่าสะดวกสบายง่ายบักคักสำหรับเด็กหอนะคะ ก็สามารถเอาไปเฮ็ดกินได้จ้า ที่ว่าสิเป็นต้มมาม่านะคะ หรือว่าย่างไส้กงไส้กรอกก็สามารถเฮ็ดกินได้จ้า เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบเบิ่งกันจ้าว่าประกอบเสร็จแล้วสิเป็นจั่งใดจ้า ประกอบฝาเสร็จแล้วสิได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ แบบตาฮักตาฮักค่ะ แบบว่าพกพาไปไสมาไสก็ได้จ้า หม้อพร้อมแล้วสำหรับแจ่วฮ้อนของเราหรือว่าจิ้มจุ่มไปกินกันเบิ่งจ้าว่าสิเป็นจั่งใด
ลำดับแรกนะคะเฮาก็สิเอาน้ำนะคะ ใส่หม้อหน่อยก่อนเนาะเอออนุญาตเปิดหม้อก่อนนะคะ ยืนเฮ็ดเลยนะคะ มันบ่ถนัด นะคะมันจะเป็นนะคะ ต้มหรือย่างนะคะ ทุกคนก็สามารถเฮ็ดได้นะคะ ในหม้อเดียวครบเสร็จจบเลยนะคะ ใส่ตรงนี้ละพอก่อนนะคะ เดี๋ยวมันหล่นหม้อเนาะ มา ต้มผักลงก่อนจังหวะแรกนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีกะหล่ำปีค่ะ แล้วมี ข้าวโพดอ่อน ผักบุ้งหนองนะคะ ผักบุ้งหนองไม่ผักบุ้งปลูกเด้อนี่ผักบุ้งหนองค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะใส่ลงไป นี่ใส่ทีละหน่อยก็พอนะคะ ทุกคนมันห่อนเร็วอยู่นะคะหม้อมันน้อยนะคะ เห็ดเข็มทองจ้าใส่ลงไป เฮ้ยเนาะ ใบโหระพาจ้ะใส่ลงไป นี่หอมๆนะคะ กินตับเราก่อนเลยตับหวานของเรานะคะ นี่ จุ่มลงไปนะคะ จิ้มจุ่มก็ต้องจุ่มนะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วของเราน้ำจิ้มแจ่วซอสมะขามนี่จะเอาไว้ถัดจิ้มนะคะทุกคนส่วนน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็กินเอาไว้กินกับเส้นนะคะพวกเส้นแล้วก็ผักนะคะ ทุกคนเนาะ นี่แจ่วฮ้อนนะคะ อุ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ เอาขี้บ่ได้ จุ่มแป๊บเดียวขึ้นเลยนะคะ มา เอ้ยน้ำจิ้มแจ่วของเฮาเนาะ เข้มข้นเข้มข้นค่ะ อืม กินมะขามแบบเปรี้ยวๆเนาะ หมูของเรา อ่ะ ขยี้นะคะ ขยี้ให้ไข่มันแตกเลยเนาะ ใส่ลงไปในหม้อเลย อืม หมูขาวๆเนาะ เออ วุ้นเส้นค่ะ เออ กินเป็นห่อใหญ่ๆแบบนี้เลย อ่ะ เออ ปึ๊บ มันคืออันใหญ่ มันคือเส้นยาวแท้ ขออนุญาตบิดจักหน่อย เออ ต้องใส่กำลังแขนสักหน่อยนะคะ นี่ เอาลงเมื่อกี้สุกแล้วนะคะ เอาสิกินตับ อุ๊ย ตับหวานมากคักเลยนะคะ มันจะลวก โอ๊ย นี่ เออ ใส่ถ้วยหน่อยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มของเราลงไป เอ้ย ฉ่ำๆ อืม น้ำจิ้มแซ่บครับ มา อือหือ มา เส้นเขาสุกแล้วนะคะ อืม เราก็สิเบาไฟลงจักหน่อยนะคะ เบาไฟลงจักหน่อย เออ ตักลงไป เห็ดเข็มทองค่ะ อืม โอ้ยเนาะ หมูหายไปใส่แล้วล่ะ เออ ก็กินผู้เดียวว่ะ หมูผู้เสียว่ะ <laughs> หาก่อนเด้อ อยู่ใส่ล่ะ หมอหน่อยสักนี่หาบ่พ่อ นี่ เออนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ควนออก นี่ปากว่างไว้ก่อน ใส่น้ำจิ้มลงไปจ้า อ่ามาน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ นี่ราดลงไปแบบฉ่ำๆเลยนะ นี่เนาะเป็นตาแซ่บค่ะ นี่เนาะ เอสอืม ปอกก่อนห่อน เขาก็สิตักน้ำจิ้มแจ่วใส่จักหน่อยนะคะทุกคนนี่น้ำจิ้มแจ่วบะขาม อืมเหี่ยแล้ว นี่ ก็สิเป็นตาแซ่บเนาะ นี่เฮ้ยมาบัดทีนี้ ห่อนอีหลีอะ เป่าแห้งโพดกระเด็นใส่ตาแล้วเนี่ย กินบ่ได้เลย อืม อืม ตับหมูสดๆค่ะใส่ลงไป หวานบักคักเลยนะคะ อืม ว่าจะลวกจักหน่อยก็กินเลยนะคะมันจึงบ่เสียรสชาติเนาะ โอ้ยร้อน อืม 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 ร้อน เออตับของเรา จุ่มลงไป อันนี้ก็จะเป็นการลวกซื่อๆนะคะบ่กินสุกหลายปานใด <coughs> ลวกสุกแล้วจิ้มเลยจิ้มแจ่ว อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บบักคักนะคะ มีความเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน ควันมันหลายโพดปิดไปก่อน อืม ตับของเรานะคะ ลวกซื่อๆก็พอนะจ๊ะ อืม จิ้มแจ่วของเรา อืม อืม จิ้มจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วไปเลย อืม ร้อน อิ่มบักคักเลยนะคะ แซ่บๆเหมือนนี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย